ตอนนี้มานั่งอยู่ที่ร้านอาหารบ้านโนนนะครับกำลังจะเดินทางไป
บาเจียงบาเจียงอำเภอบาเจียง
สารวัน บ้านโนนอำเภอบาเจียงนะครับ
เมืองบาเจียง
เมืองบาเจียง มานี่ก็รอรถนิดนึง รถกำลังไปอาบน้ำพักผ่อน <laughs> มันก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน
โอ้ได้มีเบียร์ใส่งอนได้ทัน ครับเบียร์ใส่งอนแซ่บได้เบียร์ใส่งอนแซ่บ
ไม่คาดหวังด้วย <laughs> เพราะว่ามาขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆพอดีมันมีจังหวะสะดุดนิดนึง ก็เลยต้องดูแลรักษามันหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไม่เป็นไรอยู่แล้ว เป็นอะไรก็เป็นอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นี่คณะที่ร่วมเดินทาง ร่วมผจญชะตากรรมผจญชะตากรรมแต่เช้าเลยนะครับนี่ เอาตั้งแต่เช้า นี่ครับคนพาเผชิญชะตากรรม
คนพาใจตะกา
คนแรกครับ
มือวางอันดับหนึ่ง
นี่ท่านธรรมนูญใจเกื้อนะครับนี่มือวาง นี่ท่านพิชิตแฝงลาบนะครับนี่นั่นมีคารวะอย่างดีนี่ท่าน สมัครวนาสน
ทีมงานดูดิ
นี่ท่านพิสารขาประจำมือวางอันดับหนึ่ง นี่ท่านสุรพลมือวางอันดับสี่
มือวางดับ โอ้
ท่านนพามือวางอันดับหกมาคือมา7คนที่เป็นมือวางหมดนะครับเป็นมือวางหมดนี่อันดับหนึ่งนี่ดูอันดับหนึ่งอีกครั้งก่อน
วางมือ วางมือ
อันดับหนึ่งอันดับสองนี่กำลังหาอยู่แต่ว่าผมเข้าใจว่าผมเป็นอันดับสอง ก็แพ้แต่พี่สารนิดหน่อยแค่นั้นแหละ
แพ้วิสาแพ้วิสา
นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันดับสามแต่ดูนี่มันยังไงไม่รู้ผมก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะให้ใครเป็นมือวางอันดับสาม
หัวเข่า ลอง
แต่ท่านนพานี่อันดับหกแล้วล่ะผมมั่นใจนี่อันดับ7
ปั่นครับ
6 7นี่มีแล้ว
ไอ้ก๋วยเตี๋ยว
เหลือ 3 4
อ่า
ปั่นก๋วยเตี๋ยวก็ได้
5 4นี่น่าจะเป็นสุรพล5นี่
สงสัยเมื่อว่างอันดับหกสิมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อันดับไหนก็ไม่ว่าหรอกครับแต่ว่าตอนนี้ขอสัมภาษณ์ก่อนเป็นยังไงบ้างครับท่านนพาตั้งแต่เดินทางมา
โอ้ก็ดีครับผมอากาศดีแล้วก็เดินทางสะดวกและมีโอกาสได้มาเยือนผาส้วม ซึ่งเคยมาเมื่อประมาณ7-8 ปีที่แล้วนะครับมาดูแล้วก็ เห็น ความไม่เที่ยงไม่แน่นอน แต่ก็ธรรมชาติยังสวยงามเหมือนเดิมนะแต่ว่าสิ่งแวดล้อมสิ่งก่อสร้างแปรเปลี่ยนไปเยอะมากครับผม
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจนกระทั่งน่าใจหายทีเดียวเมื่อเทียบกับในอดีตครับ
ครับแล้วท่านสุรพลล่ะ เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เช้าออกจากบ้านมานี่
ดีครับดีวันนี้เหมือน ท่านนพาว่า สิ่งที่ ทำให้เกิด การอยากดูอยากรู้อยากเห็นมากคนหนึ่งก็คือ มีโอกาส นั่งรถไปทางสารวันแล้วก็เลยบอกมันผ่านทางเข้าผาส้วมอยู่แล้ว ลองเข้าไปดูผาส้วมเห็นว่าเขาปิดมา 7-8 ปี บรรยากาศเป็นยังไง พอเข้าไปดูก็จะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างที่ เก่าๆที่เราเคยเห็นเป็นไม้นะมันผุพังไปหมดแล้วครับ แต่สิ่งก่อสร้างใหม่ที่สร้างและยังไม่เสร็จก็มี
ก็มี
ครับแต่พอเราลงไปดูน้ำตกผาส้วมก็จะเห็นว่ายังคนงดงาม สดใสเหมือนเดิมน้ำยัง
เหมาะสำหรับการมาลงทุนอีกครั้ง
เหมาะสำหรับถ้าคนมาลงทุนอีกผมคิดว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งคนจะมาเที่ยวครับ
ย้อนบรรยากาศอยู่แล้ว
โดยเฉพาะคนที่เคยมาเที่ยวแล้วก็อยากมาเห็นบรรยากาศ เดิมว่าเป็น
โอเคคลิปนี้มันสั้นๆเดี๋ยวท่าน พี่สารเอาเรื่องอื่นก็ได้นะครับนอกเหนือจากผาส้วมนี่รู้สึกว่าสองท่านประทับใจผาส้วม
วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากที่สุดตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยครับ เห็นจุด โอ้ แต่ก็มาถึง
มีลาง
มาถึงจนบ่าย 3เลยครับ
มีลางบอกเหตุตั้งแต่เช้า
มีรางบอกเหตุ
นี่มือวางอันดับหนึ่งนะครับนี่เป็นความจากใจของมืออันดับหนึ่งชอบตื่นเต้น อ่ะมือใหม่ที่ไม่ได้มา 3-4 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าเอาผาส้วมก็ได้นะเอาที่อื่นก็ได้
เคยมาหลายๆที่กับ ผู้บังคับบัญชาครับเจ้านายครับ
โอ้โหยังเป็นอยู่เนาะ
วันนี้ก็บรรยากาศดีมากสุขอีกครั้ง ไม่มีสายครับมีความสุขมากครับวันนี้ครับ
ตัวเก่งตัวเก่ง
ครับไม่ผิดหวังครับทุกครั้งที่มา โดยเฉพาะเจ้านายเป็นหัวหน้าทัวร์ เป็นความสุขของพวกเราที่ได้มาแบบนี้แม้จะประสบภัยอะไรก็แล้วแต่พวกเราก็
ก๋วยเตี๋ยวบ่ก๋วยเตี๋ยว
ร่วมหัวจมท้ายกันมาด้วยกันครับผมขอขอบคุณครับวันนี้สำหรับที่เจ้านายพามา มากี่คนก็มาว่างั้นดีใจที่สุดครับผม
แล้วก็ได้7 คน
ก็ยังได้7 คน
โอเควันนี้ถ้าไม่ได้นอนที่ไหนก็นอนที่นี่นะครับนี่เจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านเท่าแก่ร้านก็พร้อมที่จะให้พักที่นี่นอนที่นี่นี่เห็นไหม ปูเสือปูสาดไว้เรียบร้อยนี่พร้อมที่จะนอนที่นี่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง อ่ะท่านสุดท้ายมือวางอันดับ7
กินก๋วยเตี๋ยวกินเฝอ
กินเฝอมา2 ครั้งแล้วนะกินมาถ้วยที่นั่นราคาเท่าไหร่นะ
ท่าน ลองมา น้ำมันรั่วแล้วก็มาเจอรถอีกคันสุดท้ายนี่ ก็เบรกไม่ใช่คลัตช์เนาะคลัตช์ติด ก็สู้ๆไปด้วยกันครับ
นี่ถ้วยละ35,000 35,000ก็ประมาณสัก60 50 บาท60 บาท60 บาทนะครับที่กำลังกินนี่50 บาท60 บาท50กับบ้านเราก็ประมาณนี่แหละราคาใกล้เคียงกันแต่ถ้าเรากินที่ ร้านอะไรนะ ร้านเฝอร้านคำน่ะ ราคาจะอยู่ที่ถ้วยละ80 บาทนะถ้วยละ80 บาทที่นี่ถือว่าถูกกว่าก็ยังว่าล่ะ นี่เท่าแก่ร้านแนะนำเนี่ยเท่าแก่ร้านซื้ออีหยังแล้ว
เอาซื้อพอกัน พอกันอยู่เนี่ยทางประเทศลาวเนี่ยอยู่
บ้านยังนี่ก็เอิ้น
บ้านโนนอุดม เมืองบะเจียงแขวงจำปาศักดิ์
โอ้เฮ็ดหยังแน่อยู่ในห้างนี่เฮ็ดหยังแน่นี่
อยู่ร้านนี่บ่มีแต่ที่นี่ อันนั้นประเภทว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็ผัดหมี่ ผัดกะเพราไข่ดาวแล้วก็ ต้มมีก้อยมีลาบ สิประมาณนั้นนะ
สนใจเชิญ
สนใจครับเชิญเด้อทั้งพี่ทั้งน้องเฮา
ลองเฮ็ดก้อย
ที่มาท่องเที่ยวทั้งประเทศลาว สนใจอยากมาชิมรสชาติอาหารแบบ
โอเค
พื้นบ้านเฮาเนาะก็มาแวะได้เด้ออยู่ที่พิลาทั้งเมืองบาเจียงเฮาพี่บ้านโนนอุดม แขวงจำปาสักเนาะก็ยินดีต้อนรับเด้อทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งหลายทั้งน้องทั้งนั้น
โอ้ห่วยมันมวยธรรมดาตัวนี้ โอ้ เอา มื้ออิหยังก่อครับ อิหยังนี่
ตอนนี้ก็คือกาแฟสดเนาะ อยู่มาจากเมืองปากซอง
โอ้
กาแฟสด บ่มีหยังต้อนเด้อ ทั้งพี่ทั้งน้องเฮา
มีแต่ตัวนี้แหละเนาะ ต้อนเนาะ ต้อน เอาไผสิลองก่อน เอาไผสิลองก่อน
ของลองก่อน ลองก่อน อยากมาแล้วอยู่นี่นะ
มาแจ่วมา แจ่วมา เนื้อเบิดเลยล่ะ จังมีแจ่ว
พระธาตุห้วยใหญ่ วัดห้วยเรือ วัดที่ผมไปนี่แหละ
วัดนี้วัดปากทาง
ปากอีฟู
วันนี้เขาท่าอยู่
วัดปากทางนะครับ
เอาเด้อ เอาเด้อ หยิบเอาโลดเด้อ เพิ่นว่า
หยิบเอาโลดจังได๋ ทีพอต ยี่ห้อกาแฟ
นี่เลยเขาอ่านภาษาอังกฤษ
ครับ ตอนนี้กำลังเป็นการถ่ายทอดสดอยู่ที่ประเทศลาว อยู่บ้านโนน อำเภอบาเจียง แล้วก็จำปาสัก พวกเรากำลังนั่งรถที่จะมุ่งหน้าไปที่แขวงสาละวัน แต่พอดีรถติดขัดซะก่อน ก็เลยต้องลงมาหาเลาะในบ้าน บ้านโนนนี่แหละครับ ก็เดินมาหาเลาะกินข้าว ดูสภาพพื้นบ้าน การดำรงชีวิตของพื้นบ้าน คล้ายกับบ้านเรานะครับ มีที่ซ่อมรถ มีร้านอาหาร มีขายของข้างทาง เยอะแยะครับ เยอะแยะ ครับ นี่ก็เป็นทีมหนึ่งที่เดินมาด้วยกัน เดินมาด้วยกัน เป็นคนที่เผชิญชะตากรรมด้วยกัน ดูเขายังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ เพราะว่าได้ออกจากบ้าน ครับ ก็ช่วงเช้าก็ได้อาศัยรถเข้ามานั่นแหละครับ เดินทางมาได้ประมาณสัก 10 เมตร ปรากฏว่ารถน้ำมันรั่ว <laughs> น้ำมันเครื่องรั่ว ก็เลยจอดที่อุบล ดีว่าไม่วิ่ง เอาวิ่งมาที่ช่องเม็ก ก็เลยใช้รถคันใหม่นะครับ